สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บเด้อจ้า พี่น้อง มื้อนี้ยายเวียงสิมีแนวมาพาพี่พาน้องเฮ็ดกินเด้อจ้า เบิ่งอันนี้จ้า เห็ดหูหนูจ้า เห็ดหูหนู ยายเวียงสิลาบเห็ดหูหนูสู่กินเด้อ ก็ใส่พริกป่นเฮานี่แหละพี่น้อง ใส่พริกป่นจ้า แค่นี้แหละเนาะ ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่ว ผงชูรสจ้ะ ผงชูรส น้ำปลาจักหน่อยเนาะจ้า น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า บักนาวจ้า บักนาว หอมกะมีหอมหัวแดง แล้วกะผักชีหอม ผักหอมต้นเฮานี่แหละจ้ะ เอาใส่ไปเลย หอมหอมพี่น้อง มีใบบักกอก มีใบผักไซคือสิแซ่บ เอาไปซิมก่อนเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่น่าเชื่อเจ้า ไอ้เจ้าของก็เฮ็ดแซ่บคือกันเด้อ มากินนำกันจ้า บ่ได้ใกล้นี่เนาะ นี่จ้ะ หน้าตา นี่ต้มยำปลากระพงจ้ะ ต้มยำปลากระพง แบ่งไว้ให้ตาบุญครึ่งหนึ่งจ้ะ พี่น้อง ผักเบิดสวนอีหลี นี่ล่ะเอิ้นผักเบิดสวน เหลือสองอย่าง <laughs> ผักเบิดสวนอีหลีพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่น้อ ข้าวเต็มกล่องจ้า ข้าวเต็มกล่อง มาจ้า มากินนำกันจ้า โอ้ย ช้อนก่อนเนาะ มีช้อนซด มื้อนี้กินอยู่หลังครัวอันน้อยๆ เอาเจาะนี่แหละจ้า มาจ้า มาคุยนำกัน มาเด้อพี่น้อง นะ น้ำลายไหล พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อยายเวียงเด้อ ว่ายายเวียงคือมีแต่กิน มีแต่กินแท้ สถานการณ์บ่เอื้ออำนวยพี่น้อง จักสิไปกินไส จักสิไปเฮ็ดอิหยัง ว่าเฮาก็เฮ็ดงานเนาะ อาทิตย์นี้ยายเวียงเข้ากะบ่ายจ้ะ โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง มันฮ้อน ต้มยำอัน ไอ้แวงถิ่มอันใบนั่นใส่แหม ผักอีตู่ไทยใบแดงๆ บ้านเฮาใส่แหม หอมจั่งซี้เลย รออีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ยายเวียงยังสิพาพี่น้องเฮ็ดแบบ พี่น้องบ่คาดคิดเลยอะ ยายเวียงสิพาเฮ็ดพาทำ ขอระยะหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนเนาะ กินไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อยายเวียงเด้อ เบิ่งยายเวียงไปนี่ล่ะจ้า จักมื้อหนึ่งยายเวียงสิพาพี่น้องเฮ็ด พาพี่น้องทำ คอยเบิ่งตอนต่อไปจ้า ยายเวียงสิเฮ็ดอิหยังใหม่ๆ ให้เบิ่ง พาพี่น้องเบิ่ง โอ้ย คุยบ่ได้ วันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเขาจั่งสิมีเวลาไปหั้นไปนี่ แต่หน้าพ่อใหญ่บุญก็บ่เห็นจักเทื่อ ยามมื้อเช้ามาอั่นก็เห็นแต่ฮอย พ่อใหญ่บุญนึ่งข้าวไว้ท่า ไอ้เวียงก็ซื้อกลับมาก็มากิน กินแล้วก็นอน ยามมื้อแลงไอ้เวียงก็เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพ่อใหญ่บุญ พ่อใหญ่บุญกินแล้วก็พ่อใหญ่บุญก็นอน บ่เห็นกัน วันอาทิตย์พู้นน่ะพี่น้องเห็นกัน ใส่ปลากระพงยายเวียงว่าเป็นตาหมกแซ่บพี่น้อง ยายอยู่บ้านมักมัก หมกใส่ปลา โอ้ย มีแฮงท้องพี่น้อง ต้นหอมมันก็มีประโยชน์เลยพี่น้อง แก้หวัด ช่วงนี้หน้าฝน มันก็บ่ค่อยเห็นฝนหรอกพี่น้องเอ้ย สมุทรปราการนี่มันฝนบ่ค่อยมี มันแต่ยามร้อน ก้างอะไรพี่น้อง บ่มีก้างก็มีแต่ปาท่องโก๋แต่ละพี่น้องเนาะ กินก็ระวังเอา มาเด้อจ้า มาเด้อ ผู้ใดทันได้กินข้าวเที่ยง นี่ก็บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วคือว่า เขากะบ่าย นอนบ่ค่อยหลับดีพี่น้อง นอนแล้วก็ตื่น นอนตื่นเดียวก็หลับ แล้วก็นอนบ่หลับอีก โอ้ย ให้พี่น้องมาซดนำเด้ เอฟซีเพิ่นว่า แม่เวียงกินข้าวผู้เดียวเหงาบ่ เพิ่นว่าพี่น้อง เอ้ย ยังบ่เหงาหรอกจ้า เพิ่นว่ามีพี่น้องเอฟซีแวะมากินนำอยู่จ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกคนนะจ้า ให้แวะเป็นหมู่ยายเวียง เฮ้ย มากินเป็นหมู่ยายเวียง ยายเวียงอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็แวะมาเล่นนำ ขอบคุณมันหลายๆ อยู่ดอกจ้า แม่ใส่ยังไงพี่น้อง มันจะเป็นตะหมกแซ่บ โอ้ ใส่แซ่บดีพี่น้อง แซ่บไปดีพี่น้อง แซ่บ <laughs> แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ก็เวลาพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยายเวียงก็ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีเงินมีทองเต็มกระเป๋า หล่อๆ สวยๆ รวยๆ กันทุกคนนะจ้า ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์ให้ยายเวียง กดติดตามให้ยายเวียง เป็นกำลังใจยายเวียงตลอด ยายเวียงขอบคุณเอฟซีทุกคนหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า